สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์และเก็บสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมศาลาพระเครื่องครับเอา พระนางกวักไม่รู้เพื่อนๆเคยเห็นกันหรือเปล่านะครับ สำหรับ เครื่องรางของหลวงปู่ดู่นะครับที่ หลายๆท่านเคยถามผมมามีท่านหนึ่งนะครับถามผมมาว่าเอ๊ะหลวงปู่ดู่ท่านสร้างเครื่องรางหรือเปล่านะครับก็จริงๆ อย่าง ลูกแก้วจักรพรรดินะครับหรือบางคนเรียกเป็นลูกอมที่เจาะรูนะครับคล้ายๆเม็ดประคำ นั่นก็ถือว่าเป็นเครื่องรางของหลวงปู่ดู่เนาะเม็ดที่เป็นเหมือนลูกสะกดหรืออะไรอย่างนี้ครับจริงๆตะกรุดท่านก็เคยทำนะ แล้วก็มีอีกหลายๆแบบนะครับแต่วันนี้ผมเอา เอาพระนางกวัก ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกมานะครับจริงๆสำหรับพิมพ์นี้เนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่า จริงๆแล้วก็เป็นเหมือนกับ เขาเรียกอะไรครับพระนางกวักเป็น เป็นเหมือนพระปั๊มโรงงานที่พบเห็นทั่วไปนะครับแต่ที่พิเศษก็คือ หลวงปู่ดู่ท่านนำเอามาคลุกผงพุทธคุณของท่านนะครับ จะเห็นว่า รอบๆองค์พระเนี่ยนะครับมี มีการคลุกผงพุทธคุณอยู่นะครับบางองค์เนี่ยคือแบบเป็นผงคลุมแบบ หนาๆเลยนะ โฟกัสไหมโอเค ผมก็เป็นผงหนาๆนะครับแล้วก็มีหลายสีนะครับคือหมายถึงว่า ตัวเบสของพระนางกวักเองจะมีสีขาวอันนี้องค์นี้น่าจะเป็นแบบสีเข้มนะครับดังนั้นเวลาคลุกผงไปก็เลยยังเห็นแบบเป็นธรรมดาองค์อื่นจะเป็นขาวจั๊วแล้วก็เป็นผงน้ำมันนะครับแล้วก็ องค์นี้ค่อนข้างขนาดเล็กนะเดี๋ยวผมเอาเหรียญบาทมาเทียบให้ นะครับนี่เห็นไหม นี่เล็กนิดเดียวเล็กเท่า กับเท่าเหรียญบาทเลยเห็นป่ะ ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็ เอ่อ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยสร้างแถวแถวปี ท้ายๆของท่านแล้วนะครับแล้วก็ เอาไปจุ่มผงพุทธคุณนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยท่านเมตตาให้ หลวงลุงดำท่านจารนะครับเห็นไหมครับ รุ่นนี้เนี่ยก็เห็นเท่าที่เห็นเนี่ยคือมีทั้ง อ่าเป็น พระสมเด็จก็เคยเห็นนะเป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามีทั้งหมดกี่พิมพ์นะครับ นี้เรามาส่องดูกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอ้สูงมากไปครับจึ๊บ ถอยมาก่อน นี่ครับเห็นไหมครับก็จะมีพวกของพุทธคุณ ดูอย่างนี้ครับ สำหรับการเล่นหารุ่นนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า อย่างที่ว่าครับคือพระตัว พื้นเนี่ยเป็นเป็นพระนางกวักที่ เป็นเหมือนพระโรงงานอย่างนี้ครับแล้วก็ ท่านถึงมาคลุกผงพุทธคุณอยู่นะครับ ซึ่งผงพุทธคุณเนี่ยก็เกาะอยู่ที่ผิวนะครับไม่ไม่ได้แบบ ฝังแน่นอะไรอย่างเงี้ยครับพอแห้งก็จะแบบเซตตัวเข้าไปนะครับ จะมีโพรงอากาศอย่างนี้บ้างนะครับ ก็เวลาเช่าหาต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยครับจะมีรอยจารของหลวงลุงดำนะครับ อืมองค์นี้ไม่ใช่องค์นี้เป็นเนื้อแบบเนื้อองค์นางกวักก็จะเป็นเนื้อ เนื้อแบบเนื้อมีสีนะครับผมก็ไม่รู้เป็นมวลสารอะไรนะครับ แล้วก็เคลือบด้วยผงพุทธคุณองค์นี้เคลือบบางๆนะครับบางองค์เคลือบหนาจัดแบบ มองแทบไม่เห็นนางกวักก็มีนะครับแล้วบางองค์ก็ ตรงรอยจารของลุงดำก็ผงพุทธคุณก็หลุดออกไปเนี่ยครับก็จะ ก็จะ เหมือนกับรอยจาร มองดูด้วยตาเปล่าเหมือนไม่เหมือนไม่เต็มแต่ว่า เหมือนจานไม่เต็มแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าส่องกล้องก็จะเห็นรอยกด เหล็กจานรอยกดตัวจานลงไปนะครับ ก็องค์นี้ถือว่าสภาพแบบ คลุกผิวคลุกผงพุทธคุณกำลัง น่ารักบางสม่ำเสมอเห็นพิมพ์ได้ชัดเจนหน่อยนะครับ ก็ <laughs> วันนี้ก็ ผมสาระพระเครื่องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับกับเครื่องรางขององค์หลวงปู่ดู่วัดสะแกซึ่งก็คือพิมพ์นางกวักนะครับ ก็ การเช่าหารุ่นนี้ผมขอเน้นอีกทีนะครับการเช่าหารุ่นนี้เนี่ย ให้ มีความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับถึงพระจะไม่แพงแต่ก็มีของปลอมพยายามทำเลียนแบบมาให้พบเจอเหมือนกันนะครับก็ ถ้าใครสนใจอยากจะศึกษาหรือเก็บ พระรุ่นนี้ก็ลองดูคลิปที่ผมลงเนี่ย หลายๆรอบหน่อยนะครับดูธรรมชาติดูอะไรที่ผมพยายามส่องให้ดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมสาระพระเครื่องก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ หากท่านใดชอบใจหรืออยาก มีความรู้อยากรู้ จากของดีราคาถูกมากขึ้นนะครับในวงการพระเครื่องของประเทศไทยก็ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไว้ได้เลยนะครับผมก็จะทยอยลงไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ มี หลายสิบคลิปแล้วนะ ผมกะว่าจะทำไปเรื่อยๆนะครับถ้าแบบ คือตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่าจะมีพระให้ผมทำคลิปได้เยอะขนาดนี้นะครับแต่ไปไปมาทำไปทำมาอุ้ยได้หลายสิบคลิปเหมือนกันนะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆองค์ที่ผมนึกถึงแล้วก็ยังไม่ได้เอามาลงกันนะครับ เพราะว่า มันใช้เวลาในการทำคลิปนานเหมือนกันนะ <laughs> เพราะต้องตัดต่อต้องอะไรอย่างนี้นะครับแล้วต้องหาพระหาข้อมูล ก็ท่านใดก็ขอกำลังใจหน่อยนะครับท่านใดชอบใจก็กดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้อ่ะผมสาระพระเครื่องขออนุญาตลาไปก่อนจริงๆแล้วนะครับขอบารมีองค์หลวงปู่ดู่วัดสะแก ช่วยปกป้องคุ้มครองรักษาดูแลทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ